ผู้เล่นมี หนึ่งพันหนึ่งร้อย คนในเกม Among Us เอ๊ะ ฉันไม่ได้เป็นฆาตกรเหรอ
ฆ่ามันคนเลย
มากเกินไปแล้ว เฮ้ยอย่าฆ่าฉันสิ เฮ้ย เห็บหมา เห็บหมากด report เฮ้ยไอ้ฉันเก็บไม่ทันละ
skip กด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 เลย
คำเตือนยาจะแยกแบบออก
ต่อไปมันจะเกิดอะไรขึ้นอย่าเลยโอ้ยแย่มาแล้ว
หนีไปก่อนไป เห็บหมา สีฟ้า เห็บหมา เฮ้ยฉันต้องไปก่อนละ
พวกเราจะทำยังไงกันดีเฮ้ย
ฉันสัตว์เลี้ยงฉันก่อน
พวกเราไม่รอด
นายเห็นเห็บหมาฉันไหมฉันเห็นนะ
อ๋อฉันเห็นอยู่นะ เฮ้ย เฮ้ยใครอ่ะเฮ้ยฉันก็ไม่รู้เหมือนกันอ่ะ
จับมันเลยจะได้มันเป็น impostor
เฮ้ยใครใครใคร เชื่อ เออเตะมันออกเลย
ยิงเลย
ยิง เออเกือบไปแล้ว
จีจี
จีจีว้าว
โอ้ฉันจะกระโดดลงไปได้เหรอ ไปรอนะ ไปตรงนู้น
เออนี่มันใครเนี่ยใครมันมาเข้ายานของพวกเราใช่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 
เออ พวกนายเห็นเห็บหมาไหม
ซัดซัดซัดโหวตมัน skip skip เฮ้ย โหวตมันเอ้ยโหวตมัน เฮ้ยโหวตมันโหวตมัน เฮ้ยโหวตมันเลยเฮ้ยใครอะ เจ้าแดงมันเป็นคนฆ่า สีแดง ซัดซัด
เอ้ย
เฮ้ย
เอ้ย
มันอยู่ไหน
ฉันต้องขอความช่วยเหลือให้ได้แหละ
เปิดท่อ ลงไปเลยลงไปเลย
เฮ้ย ช่วยด้วย นะบนพื้น
ปาร์ตี้ปาร์ตี้ปาร์ตี
เย้พวกเรา ใช่แล้วใช่แล้ว
้ ใจแล้วปาร์ตี้ปาร์ตี้
โอ้ปาร์ตี้
ช่วยด้วยตอนนี้มันจะมาฆ่าฉันแล้ว
นี่แกพูดอะไรอยู่คนเดียวนี่เอะอะโวยวาย
เฮ้ยใครคนมันอยู่นี่
เนี่ยไปก่อนละฉันไม่สนแล้วนะ
พวกเราเจอมันแล้ว
เออเจ้าแดง
มันอยู่นี่มันอยู่นี่วนมาแล้วเฮ้ยเจอเอาไม่นะ
นายจะทำอะไร โอ้ไม่
ไม่
ไม่
ใคร
สีฟ้าไม่ใช่ impostor
ดีนะที่ฉันยังไม่ตายอ่ะ ช่วยฉันดีสีฟ้าใช่ช่วยฉันฉันไม่ปล่อยแกไปง่ายๆหรอกเจ้าสีฟ้า
เอาเห็ดมา เห็ดมา
เฮ้ย
เจอแล้ว
เฮ้ย เฮ้ยพวกเรา
ไม่นะเห็บหมา
ต่อตัวพวกเราต่อตัว
เห็บหมาไม่ใช่ impostor แต่เขาเป็นสัตว์เลี้ยง
ต่อตัว เฮ้ยต่อตัวต่อตัว ต่อตัว
เห็บหมาฉันมาแล้ว
เฮ้ยตัวนี้มันน่ารักจังเลยใช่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 เฮ้ยขอเหยียบหัวหน่อยเออ
เฮ้ยขอเหยียบหัวหน่อย
เฮ้ยฉันจะฆ่าพวกนี้
ใครอีกอะเฮ้ยเจ้าแดงแกจะทำอะไร
เธอไปให้หมดเลย
ไม่
เฮ้ยเหลือแค่แกกับฉันแล้วนะ
ไม่ ฉันต้องลงไปใกล้ๆ
เฮ้ยทาง
อะไรเหรอเมื่อกี้ข้าหมอนหมอน
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ยเอาหมอน
ฉันจะมาฆ่านายเฉพาะวันนี้เลย
เจ้าแดงออกไปเจ้าแดง ออกไปเห็ดหมาทางนี้
เฮ้ยนายจะต้องไปตายไปด้วยกัน ฮ่า ไง ฮะ
เออ นะแล้ว